สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 4 เมษายนนะครับ พ.ศ. 2563 ผมทีมงานร้านมังกรฟ้านะครับ มีโอกาสมาติดตั้งปั๊มซัมเมิร์สพร้อมแผง 10 แผง
ให้กับคุณปรัชญานะครับ
อันนี้เป็นไร่น่าจะเป็นไร่แกนะครับ ตอนนี้ที่ซัมเมอร์ที่เราลงไปนี่เป็นตัว 2,200 วัตต์นะครับ ให้น้ำอยู่ที่ 15 คิวนะครับ ส่งได้สูง 100 เมตรนะครับ ส่วนที่เราหย่อนท่อลงไปนี่เป็นท่อ 2 นิ้ว เราหย่อนลงไปที่ 60 เมตรนะครับ 10 ท่อนนะครับ เราเจอน้ำอยู่ที่ 13 เมตรนะครับ จากผิวดินนะครับ โดยท่านจะดูดน้ำมาพักไว้ในถัง 3 ลูกนี้นะครับ ล้นจากสระล้นจากถังนี้ไปก็จะเอาไปลงสระนู่นนะครับ ตอนนี้น้ำที่ได้ก็เต็มท่อนะครับ ส่วนไร่ที่ส่วนแผงโซล่าเซลล์อยู่บนหลังคานู่นนะครับ
นี้นะครับ
ส่วนคุณลุงนี่ก็ช่วยดูแลเป็นฝ่ายไร่ที่ดูแลให้
ของคุณปรัชญานะครับ
เดี๋ยวเรามาดูสระนะครับ มีส่วนที่จะล้นลงมานะครับ น้ำที่ล้นลงมาก็ลงสระลูกนี้นะครับสระลูกใหญ่มากนะครับ เดี๋ยวเรามาดูพื้นที่นี่นะครับ ล้นลงมาก็มาเป็นพื้นที่ลงสระใบนี้เลยนะครับ แผง10 แผงนะครับ อยู่บนหลังคานะครับ ผมไม่สามารถจะขึ้นไปถ่ายให้ดูได้นะครับ ตอนนี้ก็ แผงสูงเห็นแกว่า 6 เมตรนะครับ สวมได้เลยนะครับ สวมได้เลย ครับผม นี่ตอนนี้ก็ ใช้ ตอนนี้พลังงานแดดล้วนนะครับ แดดล้วนแสงแดดตอนนี้ที่ได้ก็ไม่ดีนะครับสำหรับสัก 70% นะครับ เวลาตอนนี้ก็บ่ายโมงนะครับ บ่ายโมงกว่าๆนะครับ ลองสวมขึ้นมาแล้วครับ ตัวนี้3 แรงครับ ครับ น้ำที่ดึงมาเนี่ยครับนี่ครับ เอาดึงมาใส่รถคันนี้นะครับ เอาไว้ปลูกอ้อยนะครับ นะครับ นี่ เดี๋ยวดูสิ แดดล้วนนะครับ ตอนนี้ ดูดิลุงยัดเอาอยู่ไหม น้ำมาแล้วนะครับ น้ำขึ้นมาแล้ว น้ำวิ่งขึ้นมาแล้ว ก็เอามา ใส่ใน ถังที่อยู่บนหลังคารถนี้นะครับ ตอนปลูกไม่แน่ใจว่าเขาปล่อยน้ำด้วยหรือเปล่าก็ไม่เคยปลูกนะครับ แต่น้ำมาแล้วครับ น้ำมาแล้ว น้ำขึ้นมาแล้ว นี่นะครับ น้ำก็เต่งกันเต็มที่เลย
หมดยังอ่ะ
พี่ดูน้ำแล้วแรงกว่าของเดิมไหม
แรงก็ครับ
แรงกว่าเยอะไหม
ก็พอได้อยู่ครับ
พอได้อยู่เนาะอันนี้แดดยังไม่แรงเต็มที่นะ
ใช่ครับมันแรงยังไม่แรง
ถ้าแรงเต็มที่แรงกว่านี้ อันนี้เป็น3หน้า3ครับหน้า3 โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ หากว่าลูกค้าใครที่สนใจนะครับ เพราะว่าสินค้ามีหลายชนิดนะครับ มีหลายรุ่นมากนะครับ ท่านก็มาเลือกดูเอานะครับ ว่าความแรงขนาดไหนที่ท่านต้องการจะลงบ่อของท่านนะครับ เพราะว่าสเปคเราจะไปเอาสเปคเดียวแล้วไปลงบ่อทุกๆบ่อไม่ได้นะครับ ท่านต้องดูน้ำของท่านด้วยว่าน้ำท่านดีขนาดไหนนะครับแล้วท่านก็เลือกรุ่นเลือกสเปคเอานะครับ เลือกตามรุ่นตามสเปคนะครับ แล้วท่านก็จะได้สินค้า ไปดันกันแบบดีๆเลยนะครับ สินค้าเรามีมากมายนะครับที่ร้านนะครับ มีทั้งสายน้ำหยด ทั้งท่อน้ำสายยาง หัวสปริงเกอร์ หัวฉีดน้ำอะไรมีทุกอย่างนะครับ รวมถึง เครื่องปลูกมันนะครับ เครื่องมือการเกษตรทุกชนิดมีหมดนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมขอช่วยฝากกดแชร์กดไลค์หรือว่าติดตามเพจให้ด้วยนะครับ ถ้าเข้าไปในติดตามเราใน Facebook ก็มังกรฟ้าโซลาร์เซลล์นะครับ ถ้าไปดูเราใน YouTube ก็โซลาร์เซลล์มังกรฟ้าอุทัยนะครับ ช่วยกดแชร์กดไลค์ให้กับทีมงานเราด้วยนะครับ ขอขอบคุณมากนะครับสำหรับคลิปนี้ ผมขอบคุณมากสวัสดีครับ